ปัญหาที่แม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่เจอ ซึ่งทำให้เขาขายของไม่ได้ ก็คือไม่รู้ว่าจะทำคลิปเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของสินค้าของตัวเอง ใส่ไปในคลิปได้อย่างไร ใครเป็นอยู่รีบมาดูด่วนค่ะ สินค้าในออนไลน์ชนิดเดียวกันมีเยอะมาก ลูกค้าไม่ได้อยากซื้อของจากใคร แต่ลูกค้าจะเลือกว่าใคร ให้ประโยชน์เขาได้มากที่สุด และก่อนจะไปถึงจุดๆนั้น เขาต้องไว้ใจและเชื่อใจก่อนค่ะ ว่าคุณมีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงหรือเปล่า ใครสร้างความไว้วางใจได้มากกว่ากันทำให้เขาต้องการได้มากกว่า คนนั้นจะได้รับเงินโอนจากเขาค่ะ ครูจึงอยากจะบอกว่าให้ทุกคนออกมาสร้างตัวตนด้วยการให้ออกไปก่อน ออกมาให้ความรู้ที่ตรงประเด็นกับสินค้าที่คุณขายอยู่ มันแก้ปัญหาได้มากกว่าแบรนด์อื่น สินค้าคนอื่นอย่างไร ลูกค้าไม่พูดแต่เราต้องทำให้ลูกค้าได้มากกว่าที่เขาคาดหวัง ยิ่งถ้าตัวเราเองเป็นผลลัพธ์จากสินค้าเหล่านั้น รีวิวจากเรื่องจริงของเราเอง ยิ่งน่าเชื่อถือค่ะ การแก้ปัญหาแบบผู้เชี่ยวชาญ มีหลักฐานอ้างอิง ขายอะไรก็ขายได้ค่ะ ไม่ใช่แค่ไลฟ์บอกราคาและบอกว่าใส่อะไร ไม่ใช่อะไรก็ได้ ลองเอาไปทำดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ